สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการดันพลังเล่นยังไงให้ติดท็อปเซิร์ฟบอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Tokyo Ghoul Awakening นั่นเองนะครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยวันนี้เราจะมาสอนเทคนิควิธีการดันพลังนะครับดันยังไงให้ทีมโหด แล้วก็ดันยังไงให้ติดท็อปเซิร์ฟเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับขับประมาณ 60,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพเนอร์20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วก็เกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ ก็คือตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะของการทำคลิป Tokyo Ghoul แล้วก็กระแสตอบรับก็ถือว่าดีนะสำหรับผมนะสำหรับเกมนี้นะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะวิธีการดันพลังนะ ตอนนี้พลังรวมของผมอยู่ที่1,180,000นะครับเกือบจะ1,200,000แล้วนะครับก็คือ เกมเนี้ยพลังตรงเนี้ยมันจะเน้นที่ตัวละครรวมครับทุกคนเผื่อใครสงสัยนะก็คือถ้าเรายิ่งมีตัวละครเยอะนี่ครับแล้วก็ปั้นเป็นตัวระดับ UR นะครับแล้วก็ยัดดาวเยอะๆเนี่ยมันจะดันพลังได้ง่ายกว่าคนที่ตัวละครน้อยนะแต่คนที่ตัวละครน้อยเนี่ยดาวจะเยอะเนี่ยเพราะว่าเราได้ตัวซ้ำไงพอเราได้ตัวซ้ำเนี่ยเราก็มาตีบวกดาวเนี่ยเห็นปะดาวมันก็จะตันเนี่ยแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่มีตัวละครไม่ค่อยซ้ำกันเนี่ยพลังตรงเนี้ยก็จะเยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเองนะวิธีการดันพลังเดี๋ยวผมจะมาบอกนะก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าอันดับก่อนในอันดับของผมอยู่ที่อันดับ 13นะครับเซิร์ฟผมก็คือน้องเจมส์เนี่ยก็เป็นน้องในช่องของผมเองนะครับน้องเจมส์อันดับพลังอยู่ที่1นะพลัง1ล้าน5เลยนะครับแล้วก็1ล้าน5 1ล้าน3 1ล้าน3 1ล้าน2 1ล้าน2แล้วก็ล้าน2นะมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยของผมอยู่ที่13นะครับอยู่เกือบ1ล้าน2นะแต่ว่า1ล้าน1แสนนะมา ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาเจาะลึกก่อนนะก็คือสมมุตินะครับว่าผมนะครับจะปั้นตัวละครทีมหลักนะครับผมก็จะใช้4ตัวใช่ไหมแต่ถ้าหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มมีโหมดที่ต้องใช้2ทีมนะคือเราต้องปั้นตัวละครต่ำๆเนี่ย8ถึง10ตัวนะเพราะว่าทีมแรกเนี่ยเราจะใช้สู้นะทั้งหมด4ตัวแล้วก็ตัวสำรองอีก1นะก็จะเป็น5ตัวใช่ไหมทีมที่2ก็เหมือนกันนะก็จะต้องมีประมาณ10ตัวนะนี่ก็คือตัวละครของผมนะครับอ่ะ วิธีการที่เราจะดันพลังนะต้องทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเป็นเลเวลสูงที่สุดเนี่ยก็คือวันแรกมันจะตันที่เลเวล100เนี่ยแล้วก็มา105 110 115 120เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เราเนี่ยต้องทำการเลื่อนขั้นเนี่ยเพื่อที่จะปลดเลเวลปลดโจมตีป้องกันเลือดเนี่ยแล้วก็ทำการอัพดาวนะเพื่อให้แต่ตัวละครแล้วก็ความสามารถของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงนะแล้วก็ขอบเขตก็สำคัญเหมือนกันนะครับยิ่งอัพหลังๆจะยิ่งใช้แพงนะแล้วก็จะเพิ่มพวก damage คีอัตราบล็อกอัตราดูดเลือดเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวิธีการจะดันพลังรวมเนี่ย เซลล์ RC หรือว่า RC เซลล์เนี่ยมีความจำเป็นมากเนี่ยให้หาสีแดงสีทองสีรุ้งเนี่ยมาใส่เนี่ยซึ่ง ผมเนี่ยจะโฟกัสที่ทีมหลักของผมก่อนนะครับก็คือ 10 ตัวละครแรกนะครับเนี่ยก็จะเป็น 10 ตัวละครที่ผมใส่นะครับ RC Cell นะพอผมใส่เนี่ย RC Cell ที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับ 10 ตัวละครของผมแล้วนะครับผมก็จะมาใส่ให้กับตัวละครทั้งทีมทุกตัวในทีมของผมเลยนะครับคือทุกตัวของผมเนี่ยจะมี RC Cell หมดนะเพื่อที่จะดันพลังนะครับเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ RC Cell นะพลังของเราจะหายไปนะคือผมใส่ทุกตัวละครนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับเนี่ยให้หา RC Cell มาใส่นะครับจนครบทุกตัวแล้วพลังของคุณก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวิธีการที่เราจะดันพลังเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องสุ่มนะครับสุ่มหาตัวละครซ้ำนะเพื่อที่จะมาอัพดาวตัวละครเนี่ยก็ผมเนี่ยจะใช้เพชรในการเปิดคาเนกิเนี่ยส่วนตัวฟรีเนี่ยผมก็จะมาเปิดตัวละครทั่วไปนะครับซึ่งมันก็มีออกตัวละครระดับ SSR เหมือนกันเนี่ยครับอ่ะก็คือเพชรเนี่ยผมจะเปิดคาเนกิแล้วก็ตั๋วเนี่ยผมจะมาเปิดตัวละครทั่วไปนะเพื่อที่จะมายัดดาวตัวละครนะครับคาเนกิของผมตอนนี้ก็เป็น4ดาวนะครับส่วนโทกะก็4ดาวนะครับอันนี้คือตันแล้วนะครับอันนี้ตันมันจะอยู่ที่ประมาณ6ดาวนะแล้วก็มัน จะมีตัวละครที่เก่งกว่านั้นก็จะเป็นระดับ UR บวกนะแล้วก็มันจะสามารถนะอันนี้คือมันไม่มีตันนะเพราะว่า ถ้าเราได้เหรียญซ้ำเนี่ยเราสามารถเนี่ยทำการนะครับ ยัด status ตัวละครเพิ่มได้อีกนะแล้วก็ rank ตรงเนี้ยมันก็จะเพิ่มนะแต่ว่ามันจะสุ่มเพิ่มนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าเรากดปุ๊บมันจะเด้งอันแรกตลอดนะคืออันนี้มันเป็นการสุ่มเพิ่มเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราได้ออฟดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบระดับ C ระดับ A ระดับ B นะของผมมันเป็นระดับ D บวกเพราะว่ามันได้ออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวละครที่แบบว่า ระดับ LR หรือระดับอะไรเงี้ยที่มันตันและแบบคือเหรียญมันเหลือมันสามารถเอามายัดตรงนี้ได้นะครับอ่ะ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับให้เราทำการใส่ RC Cell ทุกตัวนะครับแล้วก็ตีเลเวลให้เยอะๆนะยิ่งมีตัวละครเยอะยิ่งดีนะครับแล้วก็ขอบเขตตัวละครก็สำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เชื่อมโยงนะครับตรงช่วยเหลือเนี่ย ถ้าเรามีตัวละครเยอะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะยัดได้อีกนะแต่ของผมเนี่ยบางตัวมันก็ไม่มีไงบางตัวมันไม่มีมันก็ไม่ครบมันก็ไม่สามารถยัดได้นะแต่ว่าถ้าสมมติเรามีตัวละครเยอะเนี่ยตรงเปิดเชื่อมโยงเนี่ยมันก็ทำให้พลังของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะ แน่นอนนะคือบอกเลยว่าตึงจัดๆเลยนะสำหรับผมนะครับก็คือตอนนี้พลังอยู่ที่เกือบ1.2 ล้านนะครับก็พยายามอยู่ตอนนี้ผมพยายามอยู่แล้วก็ใครนะครับที่อยากรู้เรื่องโหมดไหนนะครับก็สามารถถามมาได้นะเพราะตอนนี้ผมก็ตันหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับในส่วนของพวก arena ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ6นะแล้วก็พวกฟาดฟันอะไรพวกเนี้ยผมก็ลุยครบไปหมดแล้วนะครับคือทุกอย่างเนี่ยคือผมเคลียร์ไปหมดแล้วนะเผื่อใครสงสัยนะครับว่าทำอย่างงู้นยังไงอย่างนี้ยังไงนะครับสามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เองนะครับแล้วก็ในส่วนของต่อสู้นะโหมดใหม่ก็เพิ่งจะเป็นสำรวจนะเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้ก็ให้เราทำการนะครับลุยด่านต่างๆนะครับแล้วก็ตี monster ใน map นะเพื่อที่จะได้รับของตรงหลอดนี้นะครับมันก็จะมีทั้งหมด4 map เนี่ยพอเราผ่านครบ 100% เนี่ยเราสามารถทำการนะครับกวาดล้างได้นะแต่ว่าใช้พลังงานเยอะนะถ้าเป็นไปได้นะเอาพลังงานไปทำอย่างอื่นจะดีกว่านั่นเองนะแต่ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถมาทำการกวาดล้างได้นั่นเองนะส่วนใครนะครับที่สงสัยตรงไหนหรือว่าติดตรงไหนนะครับก็สามารถถามมาได้นะใครที่อยากผ่านแบบ3ดาวใครที่อยากปั้นเลเวลสูงๆใครที่อยากหา RC Cell ใครที่อยากได้สูตรทำกาแฟนะครับหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยคือผมได้ทำการรวบรวมหมดแล้วนะตอนนี้ผมก็ถือว่าเป็นแบบ top เซิร์ฟดีๆคนหนึ่งนะสำหรับสายฟรีนะเกม Tokyo Ghoul Awakening นั่นเองนะประมาณนี้เลยนะผมก็ได้ทำการบอกเทคนิคต่างๆให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะส่วนใครที่สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาด 60,000 นิดๆก็จะ1ล้านแล้วนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม